เบเกอรี่เวิร์กช็อปวันนี้กับเมนูขนมสไตล์อิตาเลียนของเรา Panna Cotta อยากรู้ว่าทำอย่างไร กูรูของเราอาจารย์เมย์รอคุณผู้ชมอยู่ข้างในแล้วค่ะ ไปพบกันพร้อมๆกันเลย ป้าบอกว่าวันนี้จะเป็นขนมสไตล์อิตาเลียน แล้วหม่ามีเนี่ยเป็นกูรูด้านนี้จริงๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือไม่มีใครทำพานาคอตต้าอร่อยไปกว่าหม่ามีอีกแล้ว
โอ้ไม่จริงค่ะ มันเป็น Panna Cotta เป็นสิ่งที่ว่าทุกคนก็มองแล้วว่าโอ้น่าจะยากไหมแต่จริงๆไม่ยากเลย
มีเชฟอิตาเลียนคนหนึ่งเขาบอกไว้ บอกว่าเป็นขนมที่ใช้เวลาในการปรุงน้อยแต่ใช้เวลาในการเลือกวัตถุดิบนาน
อืม อืม ใช่
ขั้นตอนแรกของเราต้องทำอะไรบ้างอะมี
อ่าโอเคเราก็ต้องตั้งไฟเนาะเดี๋ยวเอาหม้อ ใส่ลงไปอินฟราเรดเนาะ โอเคมีอะไรบ้าง
อ่ะจากนั้นมันมีใส่อะไรบ้างคะ
อ่าใส่นม
โอเค
โอเคเสร็จแล้วนะเราก็ใส่น้ำตาล
อันนี้ไม่ตั้งไฟนะหม่ามีใช่ไหม
อ่าใส่ก่อนอย่าไปตั้ง
อันนี้
โอเค
vanilla
ใช่
ใช่ไมโครเวฟน้ำร้อน ครัวทางนั้นไม่ทราบว่า Panna Cotta ต้มได้ที่แล้วหรือยังคะ
ยังค่ะยังไม่เดือดเลยค่ะ
อ๋อ ทางนี้กำลังรอน้ำเดือดอยู่นะคะ
ต้องรอให้เขาเดือด
สักครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะโอเค
โอ้ ร้อนชัวร์ร้อนชัวร์
โอเค
ปินปีน
เจลาตินใส่เข้าไปนะคะ ได้แล้วยัง
กำลังจะใส่เนี่ยรอแป๊บนึงของมามีเดือดเราก็ใช้ได้เลย
ค่ะ
นี่
ใส่แล้วยัง
ใส่แล้ว
หยุดแป๊บนึง อืมโอเคเจลาตินละลายหมดแล้วยัง
เนอะ มากมาก
อืม
นี่
เนาะเจลาตินจะไม่มีสิทธิ์เอาใส่เข้าไปต้มนะคะเดี๋ยวมากลายเป็นหนังสติ๊ก อ่า นมเริ่มเดือดแล้ว อ่าโอเคลูก
เดือดปุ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 ดแบบนี้เราปิดไฟ
อ่า อ่าโอเคปิดไฟแล้วค่ะเจลาตินใส่มา โอเค วิปปิ้งครีมแล้วค่ะ เพราะวันนี้เราใช้อะไรนะ non dairy เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้มไม่ได้
อ่า ใช่
โอเค
อืม น่ากินมากเลย
อ่ะจากนั้นงั้นเดี๋ยวเราจะตักส่วนผสมตรงนี้ใส่ถ้วย
ค่ะ ใส่
โอเค เราขอยกลงนะ
ค่ะ โอเค โอ้โหคิ้วมากเลย เก่งมาก
เอ๊ะเหมือนไม่รู้หมามีชมเราจริงๆหรือเปล่านะเก่งมากเนี่ย
ต้องแช่ให้เขาเซตตัวนะคะ ส่วนมากหม่ามีจะทิ้งไว้อยู่ที่ตู้เย็นข้ามคืน พอข้ามคืนนะอ๋อโอเคเขาเซตตัวแล้วจับแล้วแข็งตัวโอเค เราถึงจะใส่ filling เข้าไป
โอเค โอเคจากนั้นทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องจนกระทั่งส่วนผสม Panna Cotta ของเราเย็นลงหน่อยเราค่อยนำเข้าตู้เย็นไม่งั้นเดี๋ยวตู้เย็นเราพัง
ค่ะถึงจะเข้าตู้เย็น <laughs>
เอาละค่ะระหว่างรอ Panna Cotta เราแช่เย็นใช่เราก็มาทำส่วนผสมของซอส
เซตตัวอืม ใช่
วันนี้มามีเลือกใช้เป็นสตรอเบอรี่ซอส
ใช่ค่ะ
ต้องใส่อะไรก่อนอะไรหลังคะ
อ๋อ ใส่ได้เลยค่ะลูก
ใส่ทุกอย่างได้หมดเลยนะ
นะสตรอเบอรี่เราใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งเพราะช่วงนี้ไม่ใช่ season เนาะอ่ามามีก็คลายเย็น
ง่ายแล้วก็
ใช่
ราคาถูกกว่า ซื้อสตรอเบอรี่สด
โอเค ใส่เข้าไป
ขอโทษค่ะขอขอขอผ้าหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอบคุณนะ แม่เราน่ารักเสมอ
อ่ะ โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ลูก อ่าตั้งไฟนะ ให้เขาเดือดก่อนลูก
เราเราคนได้ใช่ไหม
คนเลยค่ะ
คนก่อนนะ
อ่า
แล้วเราบี้ได้ไหม
เออบี้แล้วไม่สวยอ่ะอ่าแต่สมมติอยากจะบี้ก็ไม่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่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 
บางคนก็ปั่นเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็ออกมาเป็นซอสเลยแต่มามีว่าเป็นเม็ดเม็ด
เพราะว่าเราจะไม่อยากรู้สึกว่า
อร่อย
เวลาเจอถ้วยข้างๆเราใหญ่ได้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่กว่าเราไง เราไม่ชอบความรู้สึกนั้นว่าแบบ
อืม
ทำไมเธอได้ลูกใหญ่กว่า แล้วทำไมเธอได้สองลูก อ่ะ
โอ้มีน้ำด้วยลูก ใส่น้ำเข้าไปเลย
หลังจากใส่น้ำตาลแล้วก็สตรอเบอรี่แช่แข็งที่คลายเย็นแล้วใส่น้ำลงไปนะคะ
อ่า ใช่
คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเบาๆผมเพราะว่าจะไม่อยากได้สตรอเบอรี่ที่ยังเป็นลูกอยู่
อืม โอเค พอเดือดเราจะใส่อะไรให้น้ำเขาข้น
ใส่แป้ง
อ่า แป้งเนาะ
อันอุ้ยขอโทษค่ะอาจารย์เมย์เลือกแป้งอะไรแป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดผสมกับน้ำเนาะ
ได้ค่ะ
โอเค
ใช่เพราะถ้าไม่ผสมน้ำเนี่ยมันจะทำให้ส่วนผสมผสมลำบาก
ใช่ เนาะ เราใส่เหล้าลงไปมันก็จะหอมเหล้าสตรอเบอรี่เนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดไม่ทานเหล้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าความจริงแล้วในการใส่ของเราเราไม่ต้องการแอลกอฮอล์ในส่วนผสมของเราเพราะว่าเวลาแอลกอฮอล์โดนความร้อนแอลกอฮอล์ก็จะระเหยหมดอยู่ดีเราแค่ต้องการกลิ่นที่ยังเหลืออยู่
ไม่ต้องใส่ ใช่ โอเค เริ่มเดือดนะคะ โอเค เราจะคนให้เข้ากัน โอเค สักพักหนึ่งให้เดือดพล่านก่อนเนาะเราถึงจะใส่แป้งข้าวโพดลงไป
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ให้ส่วนผสมเขาข้นแล้วก็พอปิดไฟแล้วเราก็ใส่น้ำเข้าไป
ได้ ใช่ค่ะใส่แอลกอฮอล์ประกอบอาหารกลิ่นสตรอเบอรี่
อ่า ค่ะ โอเค
เดือดพล่านแล้ว
อ่าพล่านแล้วโอเค
งั้นนานาใส่แป้งข้าวโพดแต่มันมีต้องคนนะ
ใส่แล้วค่ะ คนค่ะก็ไม่คนเดี๋ยวมาเป็นลูก
หมดไหมหรือว่าแค่นี้ก่อน
หมดแล้วค่ะลูก เนาะคนถึงส่วนผสมให้ก็เดือดใหม่อีกรอบนึง
ได้ค่ะ
อืม
เดือดแล้วค่ะกระเด็นแล้วด้วย
อ่า
บุบบับบุบบับเลยอาจารย์เมย์
อ่าโอเคปิดไฟแล้วค่ะ
ใส่แอลกอฮอล์ประกอบอาหารลงไป
โอเค
คนแล้วก็ใช้ได้แล้ว
ปิดไฟเนาะอ่าปล่อยให้เขาเย็นเดี๋ยวมาเราก็เสิร์ฟด้วยกันกับ Panna Cotta
Panna Cotta เราเซ็ตตัวแล้ว
ใช่
น่าทานมากดูสิ
โอ้ดูสิดึงๆเนาะ
ใช่แต่ว่าเราจะทำสองถ้วยนะ
โอเค
ถ้วยแรกให้คุณผู้ชมอีกถ้วยหนึ่งของเราสองคน
โอเคโอเค
โอเคสตรอเบอรี่ซอสของเราเย็นแล้ว
โอ้ อื
นี่
ม ใส่เยอะหน่อยสิคะลูก
ลูกเดียวไม่พอหรอ
ไม่พอ
พอนี่ไง
ไม่ได้ขออีก มาให้เต็มเต็ม ใช่ อีก one more piece please
พอแล้วมันดูแน่นเกินไป
ไม่ได้ไม่แน่นขออีกลูกหนึ่ง <laughs> ว้าว yes that's right
ว้าว อะไรล่ะ
อืมมันกินเข้าไปแล้วมันชื่นใจอ่ะ
อ่า งั้นก็ นี่นะเดี๋ยวเราจะมีสะระแหน่
อืม
ช่อหนึ่ง ช่อจิ๋วที่สุด ใส่ลงไป
เนาะสมมุติยังไม่กิน ก็
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาไป
นี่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  ปิดไหมหรือเปิดไว้
เปิดไว้ค่ะห้า
นะอย่างนี้นะ
ใช่
อ่ะ ถ้วยนี้ของคุณผู้ชมนะอีกถ้วยหนึ่งมามิ เราต้องเราต้องทดลองว่า
โอเค
อร่อยจริงหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ต้องเราสองคนก็ต้องคนละสองชิ้นเนาะ
อืม
คนละสองชิ้นเนาะจะได้ไม่ทะเลาะกัน
โอ้เมื่อกี้นี้เราก็บอกว่าใส่เยอะหน่อยเธอก็อือหือ
อันนี้เรากินกันเองนี่
อือหือ จ้ะ โอเคขอซอสหน่อย
ทำไมหมามีอยากได้นั่นอยากได้นี่อ่ะ
อ่าโอเคพอมีซอสแล้วหมูอร่อย
อ่าโอเคเนาะอ่ามามีโอ้โอ้
อ่าไม่เอามามิมามิกินทีหลัง
ไม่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  ไม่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 กินก่อนนะ
โอเค
อ่ะหยดนะหยดนะ
อืม
น่ารักไหม
อร่อยมาก
ไม่ถามว่าหน้าตาดีไหม
ดี
โอ้ Panna Cotta หมามีนิ่มมากอ่ะ นี่คือลักษณะของ Panna Cotta ที่ดีเนาะ
อืม
อืม อร่อยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเข้าตู้เย็นไปเลยเดี๋ยวเผื่อไว้ให้น้องด้วย
กินเองได้ไหม
ไม่ได้ต้องเผื่อน้อง เนาะเดี๋ยวมันน้องงอน
Panna Cotta อร่อยมากๆคุณผู้ชมอยากทำ Panna Cotta อร่อยๆแบบนี้จดสูตรของเราสองคนไปลองทำทานกันดูนะคะ
สูตรเด็ดเคล็ดอร่อยกับผลิตภัณฑ์ชาวเกาะ เมนูของเราในวันนี้จะนำอาหารไทยๆอย่างแกงเขียวหวานมาเป็นไส้ซาลาเปากันครับ เรามาเริ่มทำไส้แกงเขียวหวานไก่โดยใส่น้ำมันพืชลงในกระทะตั้งไฟพอร้อน ผัดน้ำพริกแกงเขียวหวานผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่เนื้อไก่ลงผัดจนสุก เติมกะทิผงแล้วผัดพอเข้ากัน ผัดจนส่วนผสมสุกทั่วกันดีแล้วก็ยกลงเตรียมไว้ครับ จากนั้นเรามาทำแป้งซาลาเปาเริ่มจากผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์ฟอกขาวกับยีสต์แห้งสำเร็จรูป ผงฟูเกลือป่นและน้ำตาลทรายลงในเครื่องนวดแป้ง เสร็จแล้วก็แบ่งก้อนแป้งน้ำหนักห้าสิบกรัมคลึงให้เป็นก้อนกลม แผ่แป้งออก สอดไส้แกงเขียวหวานไก่ จับจีบให้สวยงาม สูตรเด็ดเคล็ดอร่อยกับเมนูซาลาเปาไส้แกงเขียวหวานไก่ครับ
Panna Cotta ในสไตล์ของอาจารย์เมย์กับของนานาก็อร่อยนะคุณผู้ชม ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปจากต้นตำรับสักเท่าไหร่หรอกคุณผู้ชม ถูกปากถูกลิ้นคนไทยด้วยซ้ำไป คุณผู้ชมลองเอาไปปรับปรุงนะครับ คุณผู้ชมอาจจะใส่อะไรที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ลงไปเพิ่มเติมเป็นสไตล์ของครอบครัวของเราก็ได้ ทุกอย่างล้วนปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ถูกใจตนเองได้นะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดต่อกับรายการของเราขึ้นอยู่แล้วที่หน้าจอ อย่าลืมเป็น เอฟ ซี ของเราอย่างเหนียวแน่น ติดตามเราได้ทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียนะครับ และสำหรับพรุ่งนี้เป็นช่วงของ Cooking Guru คุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับ เราจะคุยอะไรกับใครบ้าง คนที่เก่งกาจในวงการอาหารและที่สำคัญฟิวชั่นในสไตล์ Yingsak จะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชม ติดตามชมในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ